อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะเช้าวันนี้ก็ <laughs> เป็นเช้านะคะในบ้านแอดเมย์นะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้านะคะ ก็จะไปใส่บาตรนะคะ ไปดักใส่บาตรเช้ากันนะคะ กับน้องสาวนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวนะคะ ก็วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ แอดเมย์ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มีความสุขในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทำการงานอะไรก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ก็จะเดินไปดักรอพระนะคะ ด้านหน้า ด้านถนนใหญ่นะคะ เพราะว่าพระบ้าน ที่บ้านแอดเมย์มาเช้ามากเลยนะคะ ตีห้ามาแล้วเราไม่ทันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาดักรอตอนขากลับนะคะ ตอนท่านเดินกลับ จากบิณฑบาตเนาะ ต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ แอดเมย์ใส่เสื้อติดคอ สองตัวนะคะวันนี้ วันนี้สองตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวก็เลยว่าจะหยุดไปปั่นนะคะ ก็เลยเดินทำคลิป เดินทำคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกมาดักรอ ใส่บาตรพระกันนะคะ ที่หน้าหมู่บ้าน ถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะ อากาศหนาวกลับมาหนาวเย็นอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ <coughs> แอดเมย์ก็ไอเลยนะคะตอนนี้ มาชมหมอกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ชมหมอกยามเช้ากัน น้องก็น่าจะเดินไปรอที่ร้านค้าบ้าน บ้านน้องสาวนะคะ บ้านน้าบ้านป้านะคะ พี่สาวแม่น้องสาวก็ เปิดร้านขายของนะคะ ตอนนี้ทุ่งนาก็เก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชมบรรยากาศนะคะ ตอนเช้ากันนะคะ หกโมงครึ่งแล้วนะคะ แต่ฟ้ายังหลัวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไฟอัตโนมัติก็ยังไม่ยังไม่ดับนะคะ หกโมงกว่าๆแล้ว นี่ก็จะเดิน นี่นะคะ <laughs> หมาเห่านะคะ หมาบ้านป้านะคะเพื่อนค่ะ เดินทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เดินเลาะชมบรรยากาศนะคะทุ่งนา ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ ก็เป็นซังตอข้าวตอข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ขนาดเป็นซังตอข้าวยังดูสวยเลยนะคะเพื่อนค่ะดูนะคะ อืมทุ่งนาลิบๆลับๆเดี๋ยววันไหนแอดเมย์จะปั่นไปนะคะปั่นเลาะไปนะคะนู่นนะคะ กลางกลางทุ่งเลยนะคะทุ่งนาทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศ ยามเช้านะคะ ก็สดชื่นสดชื่น ก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดินไปเรื่อยๆเจน <chuckles> เดินไปเรื่อยๆก่อน <chuckles> เดินทำคลิปไปเลย ก็พระยังไม่มานะคะแอดเมย์ก็เลยว่าจะเดินทำคลิปไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆ <chuckles> จะจะจะหมาก็เห่ากันนะคะหมาแถวนี้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นนะคะ หนาวนะคะ <chuckles> บรรยากาศหนาวสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อวานปั่นวันนี้เดินนะคะเพราะว่าจะมาดักรอใส่บาตรพระกับน้องด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเช้านะคะ ลดต้นทุนปลอดสารพิษ ดูหมอกนะคะมีหมอกนะคะเพื่อนค่ะวันนี้หมอกลงนะคะ ออกมาดักรอใส่บาตรพระนะคะ พระก็ยังไม่มานะคะเพื่อนๆค่ะเราเดินเลาะชมธรรมชาติยามเช้าไปก่อนนะคะ ทีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินเลาะชมบรรยากาศท้องนากันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสียงนกเสียงกา ทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนายามเช้านะคะ นกกา ทุ่งนาเขียวขจีนะคะ หมานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อากาศยามเช้าหนาวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะช่วงนี้อากาศหนาวจริงๆหนาวเย็นเลยนะคะเพื่อนๆเมย์ก็เดินเลาะนะคะ พาเพื่อนชมบรรยากาศ ชมสวนไร่นานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นกนะคะ อากาศท้องไร่ท้องนานะคะเพื่อนๆค่ะ ซูมไป ข้าวเขียวขจี บรรยากาศนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะสดชื่นแบบ <laughs> สดชื่นหนาวเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ <sighs> ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็เดินเลาะมานะคะรอพระยังไม่มานะคะก็เลาะชมบรรยากาศยามเช้านะคะที่ท้องทุ่งนาไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้ที่บ้านแม่ที่อ่างทองนะคะก็พาเพื่อนๆพี่น้องๆเลาะชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ ก็ท้องทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะเอ็นเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอ็นเมย์ด้วยนะคะเอ็นเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะนกบินว่อนนะคะตรงนู้นนะคะ ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอใส่บาตรพระนะคะเดี๋ยวพระมานะคะเพื่อนๆค่ะ Thank you so much นะคะ My friend uh, you come support my May channel and uh, as you watching keep video my May channel all the time. Thank you. Bye bye.